เก้าแปดหกมาหยุดที่หก ออกสี่หก แต่ปีก่อนนู้นออกสองแปดนะเห็นไหม สองแปดคือมันหลั่นมากันปีหนึ่งอะ สี่หกปั๊บปีต่อมาก็ออกสี่สี่หก ปีนี้ถามว่าเจ็ดจะมาไหมมีเปอร์เซ็นต์นะ มีเปอร์เซ็นต์นะแต่หน้าถ้ามาหลักหน่วยถ้าเจ็ดเจ็ดนี่ก็น่าเล่นอยู่ตัวหนึ่งที่มุมมองเบิ้ลที่ผมมองไว้อะ มุมมองเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่ก็น่าเล่นอยู่ตัวหนึ่งแต่ถามว่าเจ็ดเจ็ดนี้ออก ครั้งสุดท้ายปีอะไรเนาะเนี่ยหลายปีแล้วนะ เจ็ดเจ็ดถามว่าจะมาอีกได้ไหมงวดนี้ถ้าเป็นเบิ้ลกับหมายถึงว่าเขาจะจูนใหม่ กรอบเราก็ถือว่าไม่หลุดแต่ว่ากลายเป็นเบิ้ลนะเป็นไปได้อยู่ นี่แหละตัวระวังคือตัวเดียวคือเจ็ดเจ็ด กับสี่สี่คือแปรรูปปก แปดเจ็ดเจ็ดมันปีไหนเนาะผมหาอยู่เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ สี่เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวดูข้อมูลก่อน สองเจ็ดสาม โอ้หลายปีแล้วนะแปดเจ็ดเจ็ดเนี่ย ห้าหกหกประมาณ แปดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันหลายปีแล้วนะ ปีห้าห้า ครั้งสุดท้ายแปดหลักแสนนี่ ออกเจ็ดเจ็ดปีห้าห้า ห้าห้านี่มันก็พศ หกสี่เก้าปีแล้วเนาะเก้าปีโอ้โหไม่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 ใช่เล่นๆนั่นเนี่ย แต่กลุ่มถ้าหลุดหลุดจากเกตมาก็จะเป็นเลขเข้ากลุ่มแค่ในกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะ นี่นะว่าถามว่าเขาจะตั้งต้นใหม่หรือเปล่าผมก็งงอยู่แต่พอมาดูย้อนหลังมาดูย้อนหลังรู้สึกว่าเขาจะโชว์ ดึงแถบของ หลักสิบเลขล่าง มาเป็นหลักหน่วยเลขบนน่ะรู้สึกว่าจะดึงมาตลอดเลย นี่เราไปเจาะสมมติถ้าเจ็ดมาท้ายอ่ะ สมมติถ้าเจ็ดมาถ้าไม่เป็นเบิ้ลนะถ้าเป็นเบิ้ลก็เป็นไปได้ เป็นเบิ้ลก็ถือว่าเป็นไปได้ เมื่อมันเข้าแว็กเข้ามาตัวที่ใกล้ที่สุดของเจ็ดก็คือหกเจ็ด เก้าเจ็ดกับสี่เจ็ดมีสามตัวแค่นั้นนะ ถ้าเจ็ดมาหลักหน่วยนะ ในข้อมูลที่เรายืนยันยี่สิบปีก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบแต่ว่าในกรอบเราก็มาตรฐานอยู่แล้วก็ ถ้าเจ็ดมาหน่วยนะ ถ้าแบบเขาพลิกแบบเจ็ดมาหน่วยอยู่ ไปเชื่อมแต่เป็นนอกกรอบแต่ว่าถ้าเราไปโยงในกรอบมันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนเดิม เก้า เก้าถ้าเจ็ดมาหน่วยก็จะมีแค่เก้าเจ็ด หกเจ็ดสี่หก เก้าเจ็ดหกเจ็ดสี่หกเราเขียนไว้ไหมเก้าเจ็ดเราไม่ได้เขียนโอ้เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดก็มี แล้วก็สี่เจ็ดโน่มีครบเหมือนเดิม หวยยังไงก็อยู่ในกรอบเหมือนเดิม <laughs> ถ้าไม่หลุดเป็นเบิ้ลนะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่ง ไม่เขียนนะครับพูดให้ฟัง พูดให้ฟังลักษณะของ
ของเลขตัวเลข
ยี่สิบปีย้อนหลังอ่ะมันจะมีภาคบังคับ คือพูดง่ายๆอย่างนี้ พูดง่ายๆอย่างนี้คือ เอาสามปีที่แล้ว เลขล่างออกแปดสอง ปีต่อมาก็มาออก สองแปดเลขบน แล้ว ปีก่อนนู้น ออกสี่หกเลขล่างแล้วปีที่แล้วก็มาออกสี่หก ถ้าปีนี้ออกเจ็ดเจ็ดก็ถือว่าโจทย์ง่ายคืออันนี้คือเบื้องต้นนะเราวิจารณ์ง่ายๆเลย ถ้าผมมองอีกจุดหนึ่ง คือลักษณะสถิติที่เรามองไว้จุดหนึ่งทีนี้เรามาดูว่าถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดก็โอเคถือว่าปราบเซียนนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเบิ้ล เป็นเบิ้ลหายไปนานไหมนานแล้วนะเจ็ดเจ็ด แต่ว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งของแปดหลักแสนนี่ อยู่ประมาณปีห้าห้าก็ประมาณเก้าปีแล้วเก้าปีแล้ว นี่นี่ถือว่านานแล้วไม่ได้ออกนะถ้าตำแหน่งแบบนี้ออก คือทีนี้ผมก็พยายามเจาะไปแล้วล่ะเจาะหลายอย่างอยู่มาก ก็ค่อนข้างที่ว่าจะอืมน่าน่าสนแล้วล่ะสิบ สิบหกสิบเจ็ดตัวอรหันต์เนี่ย น่าสนแล้วล่ะน่าสนน่าใช้ได้แล้วล่ะ แต่เราถามว่าหลักไหนจะเป็นตัวแปร เป็นตัวหลักผมพยายามเจาะทั้งวันเลยวันนี้ เจาะไปหลายสไตล์นะครับเดี๋ยวมันมีหลายอย่างอยู่ที่ ที่อาจจะค่อยๆดูไปทีละนิดแล้วแล้วค่อยบรรจงไปทีละหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะครับพอดู คือหลักหน่วยเขาเป็นทางแยกหลายทางแต่ว่าเลขกลุ่มที่ว่าเราหาประจำอยู่แล้วล่ะตรงนี้เราเคยชี้นำไปประจำอยู่ คือหลักหน่วยของแสนหลักแปดมันก็จะมาเนี่ยเก้าสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งหนึ่งครั้งสุดท้ายลงห้า นี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าพ่วงมาทีนี้ แต่ว่าหลักสิบเขาจะมาวนอยู่ที่สี่หกเก้า สี่หกเก้าห้าเก้า ย้อนมาที่เก้า นี่แหละถือว่าถอดยากย้อนมาที่เก้าเขาจะกลับมาที่หกทุกที่นะอะไรที่มันเป็นไปได้มันมีข้อมูลอยู่ เราเริ่มจากไหนดีเนาะ เอาเลข เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาเริ่มแค่ ห้างวดย้อนหลังของลักษณะ แปดหลักแสนนะครับคือดูทางไหนก็ได้มันจะเริ่มจาก สี่หก เก้าห้าเก้า เริ่มทางนี้ก็สี่หกเก้าห้าเก้าครั้งสุดท้ายออกสามเก้าห้า ก่อนหน้านั้นออก ศูนย์ห้าหนึ่งเห็นไหม ก่อนหน้านั้นออกสามเก้าหนึ่ง แต่หกเจ็ดไม่โชว์หกเจ็ดไม่โชว์ นี่เลขมันพ่วงสวนกันอยู่ตรงนี้ ขึ้นบนก็ได้จะย้อนกลับที่หกหลักสิบก็ได้ นะครับจะย้อนกลับที่หกหลักสิบก็ได้หรือจะย้อนมาห้าก็ได้หรือจะย้อนมาสี่ก็ได้นี่ มันก็ถือว่า ถ้าสรุปโดยรวมสรุปแล้วในกรอบน่าจะโอเคแล้วล่ะแต่ว่าจะเป็นตัวไหนเราก็พยายาม <laughs> ปกติเขาจะเวียนขวาเป็นเจ็ด ถ้าไปดูย้อนหลัง แล้วก็มีข้อมูลตัวหนึ่งคนฝันรู้สึกเซ็ตมาเป็นไปได้เยอะคุมไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอายุนายกพศเกิดนายก
เครื่องบิน
นะครับเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินไม่ว่าจะเป็น อายุของ อ่าที่องค์ทีปังกรเนาะก็สี่หกปีนะเข้าหมดเลยเข้าทุกตัวเลยจ้ะ
จ้ะ
กลุ่มเลขล่างกับไปพศสี่แปดก็โอเคนะมันก็ถือถือว่าคุมหมดเลยจ้ะ สี่แปดกันในแปรปกเราแทบจะหมดทุกตัวเลยนะจ๊ะ แล้วโควิดสิบเก้าก็ถือว่าคุมอีกอะ คุมอีกอะ ถือว่าแต่ว่าเราจะไปเมนไหนนะมันมีปัญหาว่าเลขจะเวียนซ้ายเวียนขวา คือผมพยายามถอดแล้วมันก็ยากอยู่นะถามว่ายากไม่ยากทีนี้เราก็รอเซนฝันนะรอเซนฝันอย่างเดียวคือ ปกติเราก็ไม่รู้หรอกหวยออกอะไรอะ <laughs> ตามธรรมชาติเนาะคือไม่รู้แล้วล่ะแต่ว่า ความใฝ่อยากรู้อยากถูกเนี่ยแหละมันแล้วก็บังคับให้เรา ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันมีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจำก่อน มีตัวหนึ่งเพราะว่า เราก็ต้องไปบวกกับเซนส์ฝันคนอื่นแต่ว่าตามลักษณะการฝันของคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจำก่อน แน่นอยู่นะสิบหกตัวเนี่ย ถามว่ามันจะออกซ้ายหรือออกขวาก็เบื้องต้นผมก็แนะนำดูวิธีลักษณะของการออกหวยผมดูหลายที่แล้วล่ะ คือ การจะทำซ้ำเก้าหลักสิบมันก็ยากอยู่นะ แต่ว่าตัวดันของสามแปดกลายเป็นมาดัน ถ้าพูดตรงๆถ้าถ้าดูออก ดูเป็นสามแปดนะ หวยมันออกสามแปดศูนย์สามแล้วมาสามแปดเนาะ ศูนย์สามสามแปดทีนี้ตัวตัวไปมันไม่มีอะไรอ่ะถ้าอยู่ในกรอบมี ศูนย์ในสามเก้าห้า อะไรนะสามศูนย์เจ็ด หกศูนย์สาม ตัวต่อไปก็ไม่หนึ่งเก้าก็เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าอยู่แค่นั้นนะปกติหวยจะอยู่แค่นี้
หนึ่งห้ามีโอกาสมาไหม
หนึ่งห้าถามว่าเป็นไปได้ไหม ได้เพราะว่าอืมมันจะย้อนมันจะทำห้าอยู่หลักหน่วยสามรอบเป็นไปได้หรือเปล่าเรานั่งคิดอ่ะ
โอ้ยอย่าวะอย่าทิ้ง
คือถ้า ถ้าความเป็นไปได้จริงคือ หลักสิบย้อนอีกรอบหนึ่ง พอไปเก้าเก้าห้าปั๊บเก้าก็ตกเข้ามาห้าปั๊บ หลักหน่วยถอยไปห้าหนึ่งอาจจะมาอีกรอบก็ได้
<laughs> รีวายเหรอ
รีไวห้าศูนย์หนึ่งอาจจะมา แต่ว่าไม่น่าจะเปลี่ยนหลักร้อยนะถ้าห้าหนึ่งมาหลักร้อยต้องเปลี่ยน ทีนี้เรามาดูถามอันนี้นี่คือภาพเฉพาะช่วงนี้นะเพราะว่าผมพยายามเจาะไปหลายที่แต่ก็ยังคอมเมนต์ไม่ได้อันนี้เฉพาะ กรอบตัวนี้นะ เก้าหกเจ็ดแต่ก่อนออกนั้นสี่สี่หกปีนั้น รอบนั้นออกสี่หกแล้วมาเก้าหกเจ็ดแล้วมาสามเก้าหนึ่งแล้วก็มาศูนย์ห้าหนึ่งแล้วมาออกสามเก้าห้านี่เห็นไหมเลขมันก็อยู่เซตเดียวกัน ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งรู้สึกว่าผมจะมองอยู่วันนี้ แต่แป๊บเดียวข้อมูลเยอะมาก เยอะมากต้องถูกละตัวหนึ่ง
ขอตัวเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาให้ตัวหนึ่งจนได้
<laughs> จะเอาให้ตัวหนึ่งจนได้ลุงป๋องบอกแล้วนะ
มันน่าจะได้ ไม่โลภมากนะยังไงก็ได้นะคนเรามันได้อยู่แล้ว
สิบกีบพอ
สิบกีบยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลมันเยอะมากเลยลืมแล้ว อ่าอ่าสังเกต สังเกต มันจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ดู นะครับ หวยมันจะไม่ออกไปไหนนะหกเจ็ดไม่โชว์นะ ตัวนี้คือหกเจ็ดไม่โชว์ แต่พอมาตรงนี้ step สุดท้ายมันคือสามเก้าหนึ่งเลย พอออกจากสามเก้าหนึ่งปั๊บมาศูนย์ห้าหนึ่งเห็นไหมศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งเสร็จ สามเก้าห้านี่เห็นไหม ทางกลับคืนมา
เลขมันสวนทางใช่ไหม
เออพอจะเข้าถ้าเกิดมาเข้าหกปั๊บ หลักหน่วยมันจะไม่โชว์เท่าไหร่ถามว่ามันจะโชว์หรือเปล่า เจ็ดสามเดี๋ยว เจ็ดสามนี่เป็นเลขล่าง เมื่อกี้เก้าศูนย์ศูนย์สามมาพ่วงตรงนี้เป็นสามแปดแต่ศูนย์สามโชว์สามแปดไม่วีแบบเนี้ย นี่มาดูฟันปลาของเรามองสองด้านของฟันปลาฟันปลาครอบสามเก้าห้าก็น่าจะเป็นแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหกถ้าฟันปลาย้อนทางนี้ก็แปดหนึ่งหกอ่ะมีแค่นี้เอง รู้สึกว่าหนึ่งหกเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะหนึ่งหก เจ็ดหกหนึ่งหกมันก็ตัวชูโรงนะ เจ็ดกับหนึ่งคือตัวเดียวกัน สี่เก้านี่ได้ นี่ถามว่าถ้าตัวกลับตรง กลับตนย้อนหลังหนึ่งเก้ามาซ้ำยาก หกหนึ่ง เก้าหกหกหนึ่งได้ หกหนึ่งรู้สึกได้เดี๋ยวนะ เก้าเจ็ดคือตัวสามแปดชนมาได้ หกเจ็ดนี้มันออกไปแล้วยาก ห้าหนึ่งน่ากลัวไหม ห้าหนึ่งย้อนทั้งคู่อ่ะย้อนทั้งคู่นะ ก็เริ่มเด่นไม่กี่ตัวนั่นนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณแปดแต่ทอนเหลือครึ่งแล้วเนี่ย นี่ประมาณแต่ว่าก็ยังไม่ใส่แดงนะ
มี มีเจ็ดหก
รู้สึกว่าจะเข้มเข้มมาจักหน่อย
เจ็ดเก้า หนึ่งหกสี่เก้า
เข้มเข้มมานิด
หนึ่งเก้า
นิดหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่เขียน เอาตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดครึ่งต่อครึ่งเนาะ
หก แปดตัวครับ
เกือบ แปดเก้าโตนเนี่ย แต่ลองดูก่อนเดี๋ยวอาจจะมีสีแดงมาแต้มแต้มคือตัวคาดเป้าไว้ก่อน
ครึ่งหนึ่ง อืม
ตัวเข้มเข้ม
ครับ
ตัวเข้มๆคือคาดเป้าไว้นิดๆคือคาด
นี่นะครับนี่นะครับ ก็เข้มๆเลย แคปไว้แคปไว้
ตัวไหนเข้มก็คาดเป้าไว้ก่อนนะแต่ว่าเรายังไม่มีตัวแดงหรอก คือคาดเป้าไว้นิดๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักนิดก่อนว่าคืออะไรอ่ะ อืม นะครับก็อยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะ
ครับ
อืม ก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ว่าออกอะไรหรอกปกติก็คุม เทละสิบกีบนะมันไม่หลุดหรอก